เราก็ต้องทำมาหากินเขาไม่ได้มาให้เรากินน่ะ พวกมันมาเป็นก็พวกมันรวยเขามาโกงกินงบประมาณแค่นั้นเอง ก็ดูเนี่ยขนาดมันอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภายังไม่มีคนดูมันเลย คนไม่ดูคนไม่ให้ความสนใจ ม็อบที่มาก็มีแต่คนแก่ๆอายุนู่นน่ะ60 70 80 90วัยรุ่นอะไรไม่มีเลย ชามะนาว ไม่มีน้ำตาลไม่มีใคร แมมเคฟบอกว่า มาม่าเคฟ คอมเมนต์ว่าอยากกินชาไทยของแม่อยากซื้อชากดเลยค่ะซื้อชามะนาวเลยไฟเบอร์เบอร์รี่เลยค่ะชาไทยหมดแล้วค่ะไม่ทำแล้วค่ะมันขาดทุนค่ะทำมาขาย500แล้วลดเหลือ100ต้นทุนเราสูงกว่านั้นค่ะ ขายหมดขาดทุนเจ๊งล้านกว่าบาทค่ะไม่ทำแล้วค่ะไม่มีเงินทำค่ะพี่กดชามะนาวกับไฟเบอร์เบอร์รี่เลยค่ะ ซีโฟไม่ใช่โซฟาบอก คอมเมนต์บอกผมสั่งชามะนาวแล้วขอบพระคุณมากนะคะซีโฟ ที่กรุณาเมตตาแม่ช่วยสั่งสินค้าแม่ไม่ลืมพระคุณเลยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะซีโฟ คุณทองแรง THONG น่าจะอ่านว่าทองแรงนะคะ LANG ทองแรง คอมเมนต์มาว่าชามะนาวอร่อยมากกราบขอบพระคุณนะคะ อ่านว่าทองแรงใช่ไหมคะถ้าแม่อ่านผิดขออภัยนะคะคอมเมนต์มาบอกนะคะ ช่องปล่อยวางแล้วใจเป็นสุขชามะนาวกินแล้วระบายดีค่ะแม่กราบขอบพระคุณค่ะ คือเมื่อคืนเนี่ยแม่ท้องผูกท้องอืดทรมานมากเลยนั่งชักโครกถ่ายไม่ถ่ายลงมาได้แต่เยี่ยวอย่างเดียว5 ครั้งเช้านี้ก็ถ่ายไม่ออกวันนี้ก็เลยชงชามะนาวกินเลย6 ซอง นี่เติมน้ำแข็งทั้งวันเลยค่อยๆจิบค่อยๆจิบค่อยๆจิบ เนี่ยแม่ใส่น้ำแข็งกินแทนน้ำเลย ดื่มแทนน้ำเลยค่ะ นี่ปาปอนบอกแก้วใหญ่มากเอาดื่มทานน้ำไหมคะ ดื่มทานน้ำเลยเพราะว่ามันทรมานมันไม่ไหว ท้องผูกมาเนี่ย ตั้งแต่ คือเสาร์อาทิตย์อะแม่ไม่กล้ากินเพราะว่าแม่ต้องเอาไปถ่ายทำรายการใช่ไหม แล้วก็รายงานข่าวยุ่งมากเลยตั้งแต่วันจันทร์มาเนี่ยรายงานข่าวมาจนถึงวันนี้ไม่ไหวแล้วต้องกิน ต้องกินเลยเพราะว่ามันไม่ไหวละมันมีเราไม่ขับถ่ายอ่ะ มันท้องผูกอ่ะอันนี้กินแล้วดีมันช่วยในการขับถ่ายค่ะ เจบีบอกแม่ว่าใครจะได้เป็นนายกคะ คือวันนี้เขาโหวตอ่ะอนุทินได้ แต่ว่าพอเสร็จแล้วจะมีคนไปร้อง เสร็จแล้วก็อนุทินก็จะทำนองเดียวกันน่ะก็ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความ เรื่องจริยธรรม แล้วถ้าศาลตัดสินผิดก็ต้องเหมือนอุ๊งอิ๊งอ่ะ แต่ อนุทินมันเส้นใหญ่บ้าง ไม่เคยโดนคดีเลย เส้นใหญ่ไง เส้นผู้มีอำนาจสูงสุดในบ้านเมือง มันไม่เคยโดนคดีหรอก ออมบอกแม่ทานข้าวยังคะ กินแล้วค่ะตอนเช้ากินไอ้ เขียวหวานเนื้อที่แม่ทำเมื่อวันเสาร์ที่แล้วที่ว่าเอาไปฝากทหารแล้วเก็บไว้กินเองบ้าง แล้วก็ใส่บะหมี่สำเร็จรูปซองละ5 บาทลงไป2 ซอง แล้วก็กินเนี่ยยังมีข้าวเหนียวตรงนี้อันนี้เดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปอุ่นให้มันร้อนอีกทีหนึ่งแล้วก็มีไก่ทอดที่เราทอดเมื่อวันอาทิตย์ แช่ตู้เย็นแล้วก็มาอุ่นกินจันทร์ถึงศุกร์แม่จะประหยัด แม่จะกินของที่เหลือในตู้เย็น แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เราก็จะใช้เงินเยอะหน่อยพรุ่งนี้จะไปบ้านหนองจาน สระแก้วจะเอาอาหารไปให้ทหารเอาไก่ทอดกับข้าวเหนียว ไก่ทอด 2,000 ชุด สั่งไก่ทอดมา400 โลให้สั่งจากโพทะเลบางปู อันนี้สั่งข้าวเหนียวจากแซ่บทีมชาติ200 ห่อแล้วบอกพรุ่งนี้7 โมงก็เอามานี่เขาบอกว่าลูกน้องเขาทำงาน8 โมงเมื่อกี้ก็เลยส่ง inbox ไปบอกเขาโทรไปเขายังไม่ได้รับโทรศัพท์อาจจะกำลังยุ่งใกล้เที่ยงขายดี inbox ไปบอกแล้วช่างมันถ้ามันไม่ขายเดี๋ยวเราก็พรุ่งนี้เช้า ขับรถไปเจอรถเข็นขายหมูปิ้งไก่ทอดตรงไหนเราก็ซื้อข้าวเหนียวมีอยู่แล้วข้าวเหนียวอะมีคนขายอยู่แล้วขับไปตรงไหนก็มีคนขาย ก็แวะซื้อแค่นั้นนะจบ ไม่ต้องคิดอะไรมากไก่ทอดอ่ะสั่งจากลุงพลเพราะอะไรมันอร่อยไก่ทอดเกลือร้านโพทะเลบางปูนะสวนอาหารโพทะเลตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74ปากซอยจะมีเทคนิคบางปูสมุทรปราการแล้วก็โชว์รูมอีซูซุเข้าซอยไป500เมตรจะเจอทะเลแล้วก็เจอร้านอาหารสวนอาหารโพทะเล ไก่ทอดเกลือเขาอร่อยมากปีที่แล้ววันเกิดแม่แม่ก็ทำไก่ทอดเกลือแจก ปีนี้อ่ะก็เอาไปแจกทหารสงสารทหาร วันเกิดไงฉันเกิดวันที่14กันยา 2502ก็เลยอยากจะทำบุญ อยากจะทำบุญอยากจะช่วยทหารเนี่ยคืออยากจะช่วยทหารสงสารน่ะเมื่อวานนี้เห็นไอ้ทหารไทยเนาะที่บ้านหนองจานสระแก้วอ่ะโดนไอ้เขมรน่ะทหารเขมรมันปลอมตัวเป็นชาวบ้านแล้วมันถือไม้แล้วมันมาตีแล้วมันผลักล้มเลยอ่ะสงสารมากเลยแล้วทหารเราอ่ะผู้บังคับบัญชาสั่งห้ามทำร้ายประชาชนไงก็ไม่กล้า โดนมันผลักล้มก็เฉยๆไม่กล้าโต้ตอบอะไรเลยโดนมันตีฟรีเลยอ่ะ เห็นแล้วแบบโมโหมากเลยแต่เราก็ ทำอะไรได้เราก็เป็นแนวหลังอย่างมากก็ส่งเสบียงให้กำลังใจทหาร ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี ไพรินแอนมาวินบอกคนทำดีคนช่วยยากแม่ เหมือนทักษิณมาช่วยปราบแก๊งเทา คือทักษิณน่ะ กับ องค์อิงอ่ะเขาหาว่าขายชาติขายชาติแต่เขาเป็นปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ที่อยู่ที่เขมรนะ ทักษิณก็ปราบเลยนะ ก็สั่งปราบเลยไอ้ประยุทธ์ไอ้ประวิตรไอ้สามป๊อกเป็นรัฐบาล10 ปี แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเงินประชาชนคนไทยไป100,000 ล้านมันไม่เคยสั่งปราบเลยไอ้ประยุทธ์ ไม่เคยปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยประยุทธ์แย่ที่สุดในรัฐบาลของมัน บ้านเมืองสงบมันปราบม็อบ3 นิ้วเอา3 นิ้วเข้าคุกหมดแต่เรื่องที่ชาวบ้านประชาชนโดนแก๊งคอลเนี่ยไม่เคยคิดปราบมีในยุคของทักษิณเนี่ยปราบ ยุคที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็ เนี่ยแล้วก็ลบให้อำนาจทหาร ประกาศกฎอัยการศึก7 จังหวัดแล้วก็ไปจัดการเองเลยหน้างาน จนได้ที่ดิน11แห่ง ที่เขมรยึดไปตั้ง10กว่าปีที่ไอ้ประยุทธ์เป็นนายกไอ้ประวิตรเนี่ย คืนมานะในยุคนี้ฉันเพิ่งรู้นะหลังจากที่มีสงครามเพิ่งรู้ว่าโอ้โหพอรู้ปุ๊บฉันเกลียดมันมากเลย เกลียดไอ้ประยุทธ์เกลียดไอ้ประวิตรเกลียดไอ้สามปอนี่เกลียดมันมากเลยว่าพวกมึงนี่ ไม่เคยคิดจะรบเป็นทหารที่ขี้เกียจรบขี้ขลาด เพราะว่ามันปล่อยให้เขมรเอาประเทศเราไป11แห่งโดยที่หุบปากไม่พูดไม่สู้อะไรประท้วงไป600ครั้งประท้วงไงประท้วงแต่ว่าไม่เคยทำการรบเลย ขี้ขลาดตาขาวไง